สวัสดีครับก็กลับมาพบกับวิดีโอนะครับที่จะมาแนะนำทิปและก็เทคนิคการใช้งานคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันกันนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการตั้งค่า เครื่องปริ้นนะครับเริ่มต้นนะครับทำยังไงนะครับปกติแล้วเวลาเราใช้งานเอกสาร Word นะครับหรือ Excel หรือ PowerPoint ก็ตามนะครับ เวลาเราจะพิมพ์งานนะครับเวลาเราพิมพ์เข้าไปนะครับแล้วก็ เราต้องการที่จะพิมพ์นะครับนะพิมพ์ เราก็จะต้องมาเลือกนะครับปรินเตอร์นะครับนะตัวนี้นะครับ ลักษณะนี้นะครับ บางคนอาจจะมีปรินเตอร์หลายตัวนะครับนะปรินเตอร์หลายตัว หากเราไม่ได้ตั้งค่าเริ่มต้นไว้นะครับนะเราก็ต้องมาคลิกนะครับนะ คลิกเพื่อจะเลือกปรินเตอร์ใช้งานนะ ถ้าเราใช้งานตัวไหนบ่อยนะครับนะหากเรา ไม่ได้ตั้งค่าไว้นะครับนะเราก็ต้อง มาคลิกแล้วก็เลือกปรินเตอร์ที่จะพิมพ์ทุกครั้งนะครับ แต่เนี้ย เราสามารถที่จะตั้งค่านะครับนะเครื่องปริ้นนะครับหรือเครื่องพิมพ์นะครับนะตัวเนี้ยนะครับให้มันเป็นเครื่องพิมพ์ที่เราใช้งานบ่อยๆเป็นค่าเริ่มต้นได้เลยนะครับก็มาดูวิธีทำกันนะครับ ก่อนอื่นก็ให้ท่านไปคลิกตรง ปุ่มค้นหาตรงนี้นะครับปุ่ม Search นะครับ ท่านคลิกลงไปนะครับ แล้วก็พิมพ์ ปรินเตอร์เข้าไปนะครับ ปรินเตอร์เข้าไปนะครับมันก็จะมีตัว System Setting ตัวหนึ่งขึ้นมานะครับตัวนี้นะครับ ท่านคลิกเข้าไปนะครับนะ ตัวโปรแกรมนี้ก็จะเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการ จัดการเกี่ยวกับเครื่องพิมพ์นะครับใน Windows 11 นะครับนะ ก็ให้ท่าน เลือกปรินเตอร์ที่ท่านใช้งานบ่อยๆ เช่นสมมุติว่าผมใช้ตัวนี้บ่อยนะครับนะ แต่ default printer ก็คือเครื่อง ปรินเตอร์เริ่มต้นของผมมันจะเป็นตัวนี้นะครับ ทีนี้หากผมใช้ตัวนี้บ่อยนะครับนะก็ คลิกเข้าไปนะครับนะคลิกเข้าไปนะ มันจะมีตัว set as default อยู่ตรงนี้นะครับก็คือการ ตั้งค่าเครื่องพิมพ์ตัวนี้นะครับให้เป็นเครื่องพิมพ์เริ่มต้นเวลาเราจะใช้งาน พิมพ์โปรแกรมต่างๆนะครับเราก็คลิกเลยนะครับ set as default นะครับ นะ พอเราคลิกตัวนี้ปุ๊บนะครับตัวนี้ก็จะกลายเป็น printer status เป็น default ก็คือค่าเริ่มต้นตัวนี้นะครับ ทีนี้ลอง back ออกมาดูนะครับ back ออกมาดู จะสังเกตว่าตัวนี้นะครับมันจะเป็นตัว default แล้วนะครับนะตัว อีกตัวหนึ่งนะครับนะที่ตั้งไว้นะครับ ตัวนี้นะครับมันก็จะหายไปนะครับ ทีนี้เวลาเราจะพิมพ์งานนะครับพิมพ์งาน ตัวนี้นะครับมันก็จะกลายเป็นตัว default แทนนะครับ ลองเปิด Word ขึ้นมานะครับ เนี่ยตัวนี้ก็จะกลายเป็นตัว default แทนนะครับนะตัวเนี้ย นะครับ อันนี้ก็เป็นทิปมาฝากสำหรับวันนี้นะครับ ในเรื่องของการตั้งค่านะครับนะหรือ ตั้งค่าเครื่องพิมพ์นะครับนะเริ่มต้นทำยังไงนะครับ แล้วพบกันใหม่ข้างหน้า อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องเรานะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆแล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็โปรดกดแชร์เพื่อนได้เรียนรู้ไปด้วยกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ